เกาหลีใต้ระงับโครงการน้ำในกัมพูชา ความรุนแรงของแก๊งหลอกแรงงานที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความรุนแรงของการหลอกลวงและอาชญากรรมที่มุ่งเป้าชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับรัฐบาลและสังคมเกาหลีใต้ ในกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องตัดสินใจระงับโครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาการจัดการน้ำในประเทศกัมพูชาไว้ชั่วคราว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาติ UNDP โครงการนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างความยืดหยุ่นของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงแต่ก็ไม่ได้ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย สถาบันนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี STEPI ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ออกแถลงว่าโครงการดังกล่าวถูกชะลอออกไปไม่มีกำหนดเพราะมีรายงานชาวเกาหลีใต้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มอาชญากรรมที่แฝงตัวอยู่ในกัมพูชาซึ่งมุ่งเป้าชาวเกาหลีในการทำอาชญากรรมและการหลอกลวง โครงการนี้เป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างความยืดหยุ่นของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งมีประเทศในภูมิภาคเช่นกัมพูชาไทยเวียดนามและลาวเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาการจัดการและจัดหาน้ำให้เป็นเวทีสำหรับการพัฒนาต่อไป STEPI ได้รับหน้าที่พัฒนาโครงการดังกล่าว โดยใช้พลังงานหมุนเวียนร่วมกับภาคเอกชนของเกาหลีใต้เพื่อให้เป็นต้นแบบสำหรับการขยายผลในอนาคตแต่ก็ไม่ได้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายเพราะมีกรณีอาชญากรรมที่มุ่งเป้าชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจระงับโครงการ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจเพียงแค่เท่านี้การระงับโครงการนี้เกิดขึ้นในช่วงที่เกาหลีใต้มีโครงการความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการ ODA อยู่หลายโครงการในกัมพูชาซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ล่าสุดโดยเฉพาะหลังเกิดกรณีอาชญากรรมต่อพลเมืองเกาหลีใต้หลายรายในพื้นที่ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นประเด็นสังคมใหญ่ภายในประเทศเกาหลีใต้ภายหลังกรณีนักศึกษามหาวิทยาลัยเสียชีวิตจากการถูกทรมานอย่างรุนแรงโดยกลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายหลอกลวงทางออนไลน์เหตุสะเทือนขวัญนี้ได้กระตุ้นให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องขยับเชิงรุกมากขึ้น รัฐบาลโซลได้จัดตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อไปหารือกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตที่กัมพูชาเกี่ยวกับวิกฤตของแก๊งหลอกแรงงานและปัญหาการค้ามนุษย์ที่ทวีความรุนแรงซึ่งไม่เพียงสร้างความเสียหายต่อชีวิตของชาวเกาหลีใต้แต่ยังทำให้ความเชื่อมั่นในความร่วมมือระหว่างประเทศลดลง ล่าสุดมีรายงานว่าชาวเกาหลีใต้กว่า 60 คนได้รับการช่วยเหลือให้เดินทางกลับประเทศแล้ว เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกลายเป็นแรงกดดันให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องทบทวนแนวทางความร่วมมือกับกัมพูชา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่สามารถเห็นแค่ตามหน้าผากการระงับโครงการน้ำครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเลื่อนพิธีการทางเทคนิคแต่เป็นสัญญาณของความเปราะบางในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งต้องเร่งสร้างกลไกคุ้มครองพลเมืองและสร้างความเชื่อมั่นใหม่หากต้องการเดินหน้าความร่วมมือในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่อไปอย่างยั่งยืน และนี่เป็นจุดที่เราไม่ควรพลาด การที่เกาหลีใต้ต้องระงับโครงการนี้จะมีผลกระทบต่อความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไหม ความเชื่อมั่นในความร่วมมือระหว่างประเทศจะถูกทำลายหรือไม่ และเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรมและการหลอกลวงในภูมิภาค ที่นี้เป็นจุดที่เราต้องพิจารณาและคิดค้นเพื่อค้นหาทางออกในการป้องกันและป้องกันความเสี่ยงในอนาคต เพื่อนๆคิดว่าความรุนแรงของการหลอกลวงและอาชญากรรมนี้จะมีผลกระทบต่อความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างไร มีวิธีใดที่เราสามารถช่วยป้องกันและป้องกันความเสี่ยงได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆ เพื่อค้นหาทางออกที่ดีที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง